ระเบิดไง
เราต้องไปเข้าบี
ไม่รู้สินะ ก็แล้วแต่ว่าเมื่อไหร่มันจะกด เออกดแล้วกดแล้วโวจิ
สงสัยวันนี้จะมีคนโดนแบนไว้เฮ้ย ก็น่าจะรู้ตัวนะว่าใครจะโดนแบน
ใครอะ
แถวนี้แหละ
ผมนี่ไง จี เอ็ม แบนผมไม่ได้หรอกเมียผมไม่แม่งแบนผมได้
อ๋อ
บอกเลย
บอกคำเดียวแล้วแบนทันทีเลยใช่ไหมครับ
บอกผมจะแบน
All right, let's move out.
แล้วผมจะแบน
เช็คงานก่อนน่าจะเฝ้าลึกนะ เช็คงานดีๆน่าจะเพียผีผามนะน้อง นั่นไงสีฟงสีไฟบานเลยมั้งมัน
โอ้
สิไปแม่งโยนมาหมดเลยอะพี่
สีไฟอยู่ไหนอะ
รู้ได้ไงก็ไม่รู้ งงมาก โคตรรู้อ่ะ
นั่นแน่โอ้โหปลาบานเลยถอยก่อนถอยก่อน
เออ มันรู้อ่ะ
ท่านเอมีตัวไหม ท่านเอมีซีไฟด้วยวะ ซีไฟสองลูกอ่ะ
มันวัดมายิงแล้วใช่ไหม
ใช่แบ็คมายิง
รู้รู้
เอ้ยมันรู้จริงว่ะ
ไม่รู้แน่อะ
ไม่ได้ชัวร์
พี่ย่องนั้นอะ
อืม
เอ้ยยิ้มคิดเลยดิ
แม่งโยนซีไฟมากดหาผมเลยอะ
มายิ้มคิดเลยดิมาจ๋า
อย่าพี่อะ
น่าละเจอคิดแล้ว
ท่านบีเข้าแล้ว
อุ้ย
ท่านบีเยอะท่านบีเยอะช่วยด้วย สวยงาม
มาเลดไปแล้ว
ยาวยาวสามแยก
มาเลยดิเอ้ยลูกตองลูกตอง ตามมาเลยตามมาตามมาสาหัสบอมบีสาหัสบอมบีลูกตองบอมบีลูกตอง
ตายแล้ว เขาบอมบีดิยึดบอมบีได้แล้ว
บอมบีลูกตอง
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยมันมาไงวะตัวนั้นอ่ะ
อันเอคะแน
หุยหุยขึ้นแท่นบีหุยขึ้นบี ชอบชอบดื้ออย่าโดดเด้ขึ้นบี
Bomb has been planted.
อุ้ยโอ้คิดว่ากูกันได้เหรอ บาเลตฟันหลังอะพี่เห็นไหม
เห็นเห็น
<laughs> ผมตกใจเลย
มากลางมากลาง อืม
ลงท่านเอไหลเนี่ยอืมครับ
สีฟ้าสองลูก มีตัวแวบยิงด้วย
Okay, let's go.
โหดแท้
เมื่อกี้ยิงลูกสองไม่ตายยิงตายแล้วรอเลยอ่ะ อ่าโดนเป็นเลย เนี่ยเหมือนมันรู้ระปาระเบิดอ่ะแม่งพอหลบเนี่ยพอหยิบปาแม่งออก
มัน
กุ้งเข้าไหนวะน่ะ
เออแล้วครับ
เข้า A ได้แล้วผมจะลงไปกันแท่น A ให้กุ้ง กันหลังโดดให้ด้วยกันหลังโดดให้ด้วยตองถอยหลังไป ดีดีดีเออ บักตัวหนึ่งสวยงูเขียว
Bomb has been planted.
ตองกันไว้
เฮ้ย ลูกซองลูกซองแม่งลูก
มาแล้วท่านบีจะโดดระวัง โอ้อย่างรัว
สามแยกน้องสามแยกน้อง
อย่างรัวเลยสัตว์ เจ็บเจ็บเจ็บ
เตรียมปาแก๊สเตรียมปาแก๊ส
อุ้ยบาเลตโอ้โหบาเลตบักบาเลตบัก
อือหือไอ้บาเลตฮา
สอง อันนี้วิ่งไปยิงเลย
บาเลตบาเลต ยิงแม่งเลยเออยิงแม่งเลย
ลองลองดู
เออ
Bomb exploded. Mission success.
ได้เลย
ได้
ไม่ตายด้วย
Okay, let's go.
พี่ไม่ตายด้วยพี่ดูดิ
โอ้ไม้โหดว่ะ
อ๋อ
เออว่ะ
ไม้โหดไม้โหด
เย้ไม่ตายด้วย
เป็นไปได้อย่างไรวะ
ไม่ได้ลืมมาปืนแล้วนะ
เอออย่าพูดสิอายเขา
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนระเบิดที่
ตรงไหนตายอ่ะอ้วน
ได้ไหน
อ้าว วางสีไฟ
แยกหนึ่งครับ
อ้าว
มาเลยแตกแยกแยก
บาเลตตาย บักตัวหนึ่งบักตัวหนึ่งสวย
อุ้ยกดไปสี่กดไปสี่ วางให้หน่อยดิ
อยู่ในบีหรือเปล่า ในบีในบัก
Has been planted.
ตาย
เฮ้ยเขาเปลี่ยน
เฮ็ดเคกดไปห้าเลยเหรอ
กดไปห้าฮะ
ไปแตกอะไรมาวะ
อ๋อ
พี่
ไว้หน้าผมบ้างดิ
ชัวร์เลย
อย่างน้อยผมก็สองดาวนะ
ยาคุมชัวร์เลย
เออแม่งแดกจากคุณมาปะเนี่ย
เออหนึ่งพี่ต้องมาเอาปืนผมเนี่ย ลงกระถาไว้แล้วมาปืนผมไปนี่ลงกระถา
ใช่เหรอ
ได้ลองดู
โกหกนะเว้ย
โอ้โหโอ้ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวผมยิงไม่ได้นะ ปาระเบิดไปบักก่อนกันให้หน่อย
นี่ไงได้ระเบิดแล้ว ทะเลทะเลมาลงเลยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ลงแล้วลงแล้วสีไฟอ้าวบักตายบักตายลุยเลยลุยเลยบักตาย
ยิงที่ตายไม่ได้ลงกระถาไว้อ่ะ ยิงไม่เข้าเลย สามแยกพี่
เฮ้ยยิงไม่โดน
Bomb has been planted.
สามแยกสามแยก
กันโดดหลังให้ด้วยครับใครอยู่วะอ๋อตอง
สองสอง
โดดแล้วตองโดดแล้วตองโดดแล้ว
สอง
สองตัว
คู่หลัง
เฮ้ยเอ้ยก็จะโดน
เป็นไงปืนผม
สองสอง
เป็นไง
อ๋อสอง
ระวังมันโดดระวังมันโดดกันไว้ตรงนั้นแหละ
มาแล้ววิ่งมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
แก๊สพี่ตาแก๊ส
จ้า
พี่จ่ายพี่จ่ายได้ค่าแล้ว
มึงมึงตาย มึงตายมึงโดนไปดิ
จ่ายได้ค่าแล้ว
ปล่อยมึงตายแน่มึง โดนไปดิ
พี่ไฟใครลอยอ่ะ
โดนไปดิ
เฮ้ยตีไฟมันมาตาย
โดนไปดิ โดนไปดิ
เราโยนปุ๊บมันตายเฮ้ยยิงไฟที่ตองตอง
ไอ้เหี้ยเอ้ยต่อยดาก อ้าวเหี้ยมาดิ
Bomb exploded.
มันก็ไม่โดดนะ
Mission success.
เฮ้ยคนเราเยอะกว่าแล้ว เว้ย
All right, let's move out.
อ้าวเฮ้ยมันหลุดไปไหนอ่ะโธ่ไม่มันเลยอะไรวะ
โอ้โหพี่โอ
กำลังมันเลยกำลังยิงได้เลย
เอาเอาปืนอีกก็ได้ปืนอีกก็ได้
ไม่เป็นไรเนาะ
ไปบีโดนระเบิด
ระเบิด
ไปโดนระเบิด
เฮ้ยทำอะไรกันเนี่ยโอ้โห เยอะไปหมดเลย
เอกับบีโดนระเบิด
เดี๋ยวปาไปบักก่อนบักแม่งสองตัว
โอ้โหตีไฟอยู่ในบอมเอไอ้บักห่ำเอ้ย
บักโดนระเบิด อ้าวตายบักตาย เฮ้ยสีไฟใคร วะเนี่ย
สามแยกสองสามแยกสอง
Bomb has been planted.
โอ้ยเหี้ยเจ็บหนักเจ็บหนัก
สามแยกสามแยกสามแยก
อุ้ยมาหลังเอ
อ้าวอะไรวะ
มาหลัง
โอ้ตาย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 
โอ้ มันอ้อมอ่ะเมื่อกี้
เออว่ะ
แหมลูกยากจริงมือดี
แหมชนะไอสัตว์ไม่ดูมึงหรอก
Bomb defused.
อือหือ
แหมแค่ยิงเดียวเลยพี่
โอ้ my god เลย
Mission failed. Okay, let's go.
แต่ผมว่าเข้าเส้นบีดีกว่า
มันมีสีฟ้าเคลียร์สีฟ้าก่อนเด็ก ได้ไหม
ไม่ได้ออกมา
เดี๋ยวผมเคลียร์ให้ นั่นเองโดนระเบิดกู
ไอ้มันแวบยิงมันรู้ได้ไงวะ
มันรู้ไง
เออ
เฮ้ย
เนี่ยเนี่ยตัวเนี้ยพี่
เฮ้ยไม้ไม้ปาระเบิดเข้าไปลูกนึงดิ
เอ อะไรเนี่ย
โอเคมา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 เข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว
เอสเอสอะไร
เข้าแล้วเข้าแล้วเข้าได้แล้วเข้าได้แล้ว
เข้าด้วยเข้าด้วย
พอแล้ว
สามแยกตัวนึงโดดไปแล้ว
อุ้ยแล้ว
ไปไหนแล้ววะ
บักบักหนึ่งบักหนึ่งบักหนึ่ง บักหนึ่งบักหนึ่ง
เอ้า สามแยกอีกแล้ว
เอาละ
โอ้
สามแยกเยอะ
เฮ้ย
ตัวเอสรู้พี่ไอที่หนึ่งมันอะ
สามแยกเยอะ
อืม
ต้องแวบยิง
ไอ้ลูกซองใช่ไหม
นี่แบบเมื่อกี้โดนหน้าเข้าบอมบีกัน
เฮ้ย ผมวิ่งไปแม่งแวบมายิงผมเฉย
ตอนนี้เหรอตอนนี้วิ่งแข่ง
เอาไม่ไม่ไม่ผมเลย
เข้าไปแล้วนะ
วิ่งแข่งเขาบอมบีเลยดีกว่าอย่างนี้
เอาดิ
ใครถึงที่หลังเป็นหมา
เอาดิมา
โอ้โห ผมคนอื่นอ่ะ
<laughs>
มาครับ
เอาวิ่งกันยายวิ่งกันยายไปไป go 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 ถึงที่หลังเป็นหมาโว้ย ถึงแล้วโว้ย ถึงแล้วโว้ย
อ้าวไม่
อ้าว
Red team.
โอ้บาย
โอ้
วิ่งไปเก็บหมดเลยโอ้พระคุณพระคุณเลย
ผมผมนี่ ผมนี่ไปตายคนแรกเลย